สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในช่วงทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะมาทำแกงกะหรี่ แกงกะหรี่แบบใส่ถั่วนะคะ อันนี้เป็นน่องไก่นะคะ ล้างสะอาดแล้วเดี๋ยวจะมาบั้งนะคะ มีไก่ มีถั่วลูกไก่ มีถั่วลิสงคั่ว ถั่วลิสงคั่วแล้วทุบซะก่อนนะคะ คั่วเสร็จก็ทุบๆซะก่อนให้มันแตกนะคะ มีกะทิ พริกแกงเผ็ด1 ขีด พริกขี้ฟ้า1 เม็ด มีป่วยกั๊กอบเชย แล้วก็มีใบกระวาน 2-3 ใบนะคะป่วยกั๊กก็ประมาณสัก 4-5 เม็ด แล้วก็อบเชยก็นิดเดียวนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำปลา แล้วก็จะมีผงกะทิมีอยู่นิดนึงก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่กะทิด้วยนะคะ1 กระป๋องนะคะกะทิ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยจ้ะ เราจะหั่นอันนี้ก่อนนะคะ พริกขี้ฟ้า เอาเม็ดออกก่อน เม็ดออกนะคะ ตามขั้นตอนเลยนะคะ เราจะมาหั่นก่อน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย อันนี้แกงกะหรี่แบบไม่ใช่ทั่วไปนะคะ แกงกะหรี่แบบใส่ถั่วนะคะโอเค เราเตรียมส่วนนี้ก่อน พริกขี้ฟ้า หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นเป็นเส้นๆเล็กๆนะคะ จากนั้นเราจะมาบั้งไก่ ไก่นี่ล้างสะอาดแล้วเราใช้น่องไก่นะคะ เราจะบั้งก่อนนะคะ บั้ง เดี๋ยวเราจะเอาไปทอด เอาไปทอดซะก่อนนะคะ ทอดแล้วค่อยเอามาทำ เอาบั้งซะก่อนนะคะสูตรนี้ง่ายๆจะสูตรนี้ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเราจะเอาไก่ไปทอดก่อนนะคะ โอเคจ้า มาจากสูตรนี้เราจะใส่ไข่ต้มลงไปด้วยนะคะ ไข่ต้มด้วยจ้ะ โอเคจากนั้นเปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณนะคะน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพอประมาณ ไม่ต้องเยอะนะคะนิดเดียว จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปทอด ใส่ไก่ลงไปทอดเลยนะคะ ทอดให้เหลือง ทอดให้เหลืองเลยจ้า เรามาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วตักขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นในกระทะมีน้ำมันอยู่เล็กน้อยนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะใส่กะทิลงไป กะทิลงไปประมาณนี้ ตามด้วยพริกแกง ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนจ้า จากนั้นเราจะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปนะคะ ถั่วลิสงที่คั่วแล้วนะคะใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปประมาณ1กำมือ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นใส่เครื่องเทศลงไปก่อนจ้ะเครื่องเทศนะคะ อบเชยใบกะวานป่วยกั๊กใส่ลงไป ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปจ้ะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ที่เราทอดไว้ตะกี้นี้ใส่ลงไปจ้า จากนั้นก็ใส่เพิ่มกะทิลงไปกับน้ำนะคะ ตามด้วยน้ำ ใส่กะทิผงลงไป มันเหลืออยู่นิดนึงไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ มันเหลืออยู่นิดเดียวก็ใส่ลงไปจ้า จากนั้นก็ใส่ถั่วลงไป ใส่ถั่วลงไปนะคะ ถั่วนี้ซื้อมาแบบเป็นกระป๋องนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้า จากนั้นก็เคี่ยวไปก่อน เคี่ยวให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสจ้ะ ตอนนี้สามารถใส่น้ำตาลปี๊บไปก่อนก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึง น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เคี่ยวไปก่อนจ้ะ เอาใส่เกลือไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาก่อน มาจ้ะ เราจะมาปรุงรส ขอชิมดูก่อนนะคะ ไก่เรายังไม่เปื่อยจ้ะ เราต้มให้เปื่อยก่อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสก่อน ตะกี้ใส่เกลือไปแล้ว ชิมดูก่อน ไม่เค็ม ใส่น้ำปลาเพิ่มน้ำปลาเพื่อความหอมนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็มาชิมอีกที เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง โอเคประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไป เพิ่มไข่ต้มลงไปนะคะ ไข่ต้มใส่ลงไป ทีนี้ก็ต้มให้ไก่เปื่อยเลยนะคะ อร่อยแล้ว โอเค โอเค perfect ต้มให้ไก่เปื่อยเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงสุดท้ายนะคะ มาจากแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ไก่ของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ มีถั่วด้วย มีไก่ด้วย มีไข่ สวยงามนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะคะ นี่จ้ะ นี่จ้า วันนี้นำเสนอแกงกะหรี่จ้า ใส่ถั่วใส่ไข่นะคะ สูตรง่ายๆเลยจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ